สวัสดีค่ะข้าวโพดนะคะข้าวโพดก็เป็น designer ทำแบรนด์ของตัวเองมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ ชื่อแบรนด์เสื้อผ้าชื่อมันชูสนะคะ เดี๋ยวก็จะมีคอลเลคชัน couture ออกเร็วๆนี้นะคะ วันนี้ข้าวโพดก็จะมาแต่ง everyday look ให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาดูกันละกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เริ่มจากยังไงดีก็ตอนเช้าเงี้ยตื่นมานี้สำคัญมากต้องมีอันนี้ค่ะ คือเป็นคนแบบปากแห้งมาก คือทาลิปมันตลอดเวลา ตั้งแต่ก่อนนอนตื่นเช้าหรืออะไร ทาทิ้งไว้ก่อน แต่งหน้าไม่แต่งหน้าไม่รู้ อะไรก็ได้ที่เป็นลิปมันลิปกลอส ทาติดตัวไว้ก่อนก็จะโปะ ก็ทิ้งมันไว้อย่างนี้ แล้วก็จะไปทำนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป เนื่องจากเวลาเป็นคนหน้าแห้งมากใช่ไหมคะ ตอนแรกก็จะลงมีน้ำตบ มีมอยเจอร์ มีอะไรเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือลงแล้ว หลังจากนั้นก็จะต้องมี ฉีดหน้า ก็จะฉีดหน้าให้แบบ ให้รู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้น แล้วก็พัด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 สักพักเราก็จะแบบ อันนี้คือหลังจากลง moisture เราก็จะลงอันนี้ primer ของ Laura Mercier ก็จะลง ก็จะแตะ รู้สึกว่าพอลงไปแล้วมันชุ่มชื้น แล้วก็แบบพอตอนหลังที่แต่งหน้ารู้สึกว่ามัน โอเคอะค่ะ เหมือนกับว่าเครื่องสำอางมันติด แล้วก็หน้าไม่เป็นขุยไม่เป็นแป้งแห้งๆลอย เพราะว่า หน้ามันแห้งค่ะ เหมือนแต่งหน้าแล้วแบบมันดูเนียนขึ้นง่ายขึ้น อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญมากค่ะ ที่แบบขาดไม่ได้คือ ยาหยอดตา ก่อนแต่งหน้าก็ต้องหยอดตาก่อน เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบบมันซึมมาแบบมาเข้าแบบดวงตาก็ต้องหยอดตา หลังจากลงอันนี้เสร็จแล้ว ถ้าจะแต่งหน้าไปข้างนอกก็ มีอันนี้ จริงๆเป็น primer เหมือนกัน แต่เป็น primer ที่มีสี เพราะปกติจะไม่ใช้แบบไม่ชอบใช้รองพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาลงนี้ Secret Shields ของ Dolce and Gabbana ค่ะ ชอบเพราะมันบางมาก เหมือนไม่ได้ลงรองพื้น แต่ว่าทำให้รู้สึกว่าผิว glow ขึ้น โดยที่แบบไม่หนาเลยอย่างเงี้ยค่ะ ชอบให้เห็นเออแบบผิวข้างใต้อะที่แบบเป็นรอยเป็นอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ชอบอะไรที่เหนอะเหนอะหนะไม่ชอบความหนา มันร้อนรำคาญค่ะ เกลี่ยลงไปที่นี่ด้วย อันนี้ก็รู้สึกว่าแบบ มั่นใจมากขึ้น หลังจากนั้นก็จะดูตามแบบพวกแบบรอยสิว รอยใต้ตาดำนอนดึกอย่างเงี้ยค่ะข้าวโพดก็จะใช้อันนี้ เขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นคอนซีลเลอร์นะ มันเป็นเป็น foundation bar แต่ว่าเราอะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ เราไม่ใช้ทั้งหน้า เราใช้แค่นี้ เพราะว่าแค่นี้พอแล้ว เนี่ยแค่นี้มันก็หายแล้วอะ เสร็จแล้วนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้น ก็นี่ของ ทรี ซี อี นะคะของเกาหลี อันนี้ติดมาก มันง่ายตรงที่ว่ามันเป็นแบบ balm base แล้วก็มันใช้ง่ายแล้วก็เข้ากับ skin ของเราแล้วว่า และที่ตลกก็คือบางทีก็ใช้กระเป๋าไปด้วยอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่าใช้อะไรได้คือลงไปก่อน เหมือนแบบให้มันให้สีมัน connect กันก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคเราก็ลงแค่นี้ เสร็จแล้วนะคะ ลงแป้งเลย เป็นแป้งของ Laura Laura Mercier นะคะ ใช้ปัดฝุ่นแค่นั้นเลย เพราะไม่ใช้แป้งที่มีรองพื้นค่ะ ไม่เอา หลังจากนั้นก็คือเริ่มแต่ง พี่พ่อก็จะมีแบบ ก็ใช้ประจำก็นี่เนาะ สองอันนี้ใช้ปนปนปนกันไปเรื่อยๆ ปกติใช้มือค่ะ เพราะว่าถนัดที่สุดแล้ว คือเนื่องจากเป็นศิลปินก็เลยแบบผสมสีไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ stick อยู่กับแบบถาดใดถาดหนึ่งเงี้ยค่ะ โอเค สมมติว่านี้ว่าจะแบบทาปากสีนี้ โอเค เรามาโทนนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวตบด้วยตรงนี้นิดหน่อย อย่างเงี้ย แล้วก็มาดูว่าอาจจะมาแบบแอบแอบแอบมาจิ้มตรงนี้ตอนท้ายนิดนึง เริ่มจากสีอ่อนทาไป คือการเป็น designer ไม่ได้แปลว่าเราจะแต่งหน้าเก่ง <laughs> หรือมีหลักการในการแต่งหน้า ก็มีสองสีนี้ก็ทาไป ก็ดูว่าโอเค มันก็จะมีสีนี้ บางทีก็เติมที่ตรงนี้นิดนึง เติมที่หัวตา ทีนี้เป็นคนชอบ glitter ใช่ไหมคะ ก็จะแบบว่าเริ่มผสมโดยที่เอาอีก palette มาลองดู มาลองลองอันนี้ดูซิว่าแบบเออใส่ลงไปแล้วมันจะเป็นยังไง ลองเอาด้านก่อน เป็นคนตาตกก็เลยต้องแบบลงลงหางตานิดนึงอย่างนี้ ก็ยังไม่จบ รู้สึกว่าแบบตายังไม่ปิ๊งพอ ก็แบบขอขอตรงนี้นิดนึง สีแบบอย่างเงี้ยทองทองหรือเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ จิ้มแล้วก็ขอแปะตรงกลางนิดนึง แล้วค่อยปิดอย่างเงี้ย โอเค แค่นี้เสร็จแล้วแล้วก็จะมีมาเพิ่มตรงนี้นิดนึงนะคะ ใต้ตา แล้วนี้เป็นน้ำตาเราก็เลยแบบเอาสีส้มมาใส่ใต้ตานิดนึง แค่นี้ จบแล้ว เสร็จแล้วเราก็มาเขียนคิ้ว ก็คือว่าคิ้วก็คือ ก็คือทำเส้นคิ้วก่อน โชคดีที่มีเส้นคิ้วอยู่แล้ว ไม่ไม่ไม่น่ากลัวมาก ชอบที่เป็นดินสอแล้วเส้นเล็กๆหน่อยนะคะ ทีนี้หัวคิ้วมันก็จะแบบ ก็จะเอาตรงนี้ มาเกี่ย บางทีก็แอบจิ้ม <laughs> นี่ก็แอบแอบมาจิ้มแถวเนี้ยค่ะ แบบ ได้ประมาณนี้ ทีนี้ก็อายไลเนอร์ค่ะ ก็คือเขียนไปตรงนี้ เขียนที่หางตานิดนึงนะคะเลือกเลือกเป็นโทนน้ำตาลนะคะ เพราะว่าจะได้ไปไหนมาไหนง่าย พอแล้วตบด้วยมัสคาร่านะคะ อันนี้ของ Maybelline New York ด้วยความเร่งรีบนะคะ จริงๆแล้วที่ที่นิสัยไม่ดีคือปัดมัสคาร่าเลย แล้วก็ไม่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 ดัดขนตา ทาแล้วมันก็เออขนตาก็ยาวดีนะคะ เราจะเน้นที่แบบหางตาก่อนตรงนี้ ให้มันนั่น วิงวิงแค่นี้ ปัดแก้มเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ อันนี้ก็เป็นของ แม็ก เนี่ยค่ะ ก็ทำนี้ ก็เติม shading แค่นี้ แค่นี้เลย พูดตามตรง ว่าแล้วก็ลงลงไปทางนี้บ้างนิดหน่อย แอบเกลี่ยๆไปใช้ตัวเดียวกัน <laughs> ลงลิปสติกแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ซื้อจากร้าน Eve and Boy มันจะเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเป็น matte ขาดไม่ได้ นี่เลย ต้องหอมทุกวัน เปลี่ยนทุกวัน อันนี้ก็ Hermes Tuileries กลิ่นโปรด นะคะ ต้องฉีด กลิ่นมันแบบว่ามันเป็น Hermes ที่ไม่จริงจัง Hermes จะแบบอุ้ยผู้ใหญ่เครียดอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ดู สนุกสนานมากขึ้น Max นี่ก็คือจริงๆก็แค่นี้แล้วก็ไป เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจจริงๆก็บางทีก็ อ่ะอีกสักรอบนึง ก็แบบปัดตก พอแล้วไปแล้วค่ะ passion ในมุมมองของพี่ข้าวโพดคืออะไรเหรอคะ passion สำคัญมากสำหรับชีวิตมนุษย์ คนเราต้องอยู่ด้วย passion สมมติว่าเราทำงานอย่างเดียวกันอะแต่ถ้าเราทำด้วย passion กับทำด้วยไม่ passion ผลลัพธ์ก็ออกมาไม่เหมือนกันค่ะ พอเรารักในสิ่งที่เราทำแล้วอะจะมี drive มีความสุข จะทำให้ทุกอย่างออกมาไม่ไม่เหมือนกับการทำอะไรที่ที่เราไม่ไม่มี passion ให้ เราต้องรู้สึกต้องใช้ความรู้สึกนิดนึงว่าพอเราทำสิ่งนี้แล้วเรารู้สึกหนึ่งเราเพลิน เราไม่เบื่อแล้วเราทำได้โดยที่เราแบบ ไม่หลับไม่นอนเงี้ยทำไปเฮ้ยตีห้าแล้วเหรอ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่พอเจอตรงนั้นแล้วอ่ะอันนั้นคือ passion ของเราจริงๆ beauty หรอเออปกติก็โดนแต่แต่งหน้าสวยๆเนาะก็อยากลองอะไรที่แบบ แปลกๆบ้างเหมือนกันนะคะปังๆเปรี้ยงๆ